สถานการณ์ของโลกทุกวันนี้ทำให้ผู้คนกำลังเผชิญกับปัญหาและอยู่ในความสิ้นหวัง ไร้ทางเยียวยารักษาและการช่วยให้รอดที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดที่ร้ายแรง ความเจ็บป่วย ความวิตกกังวลทางด้านจิตและร่างกาย ความขัดแย้งที่อยู่ในครอบครัวและสังคม ความวุ่นวายสับสนทางด้านจริยธรรมและศีลธรรม รวมถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติและสงครามที่จะเพิ่มทวีขึ้น เพื่อนมิตรที่รักทุกท่าน คุณมีความรู้สึกอย่างไรในสถานการณ์ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ สิ้นหวังหรือมีความหวัง กิตติคุณของพระเจ้าอยากจะบอกคุณว่า ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร ในความเป็นจริงแล้ว ในพระเยซูมีความหวัง เพื่อจะช่วยเพื่อนมิตรที่รักทุกท่านได้พบกับความหวังซึ่งอยู่ในการช่วยให้รอดนี้ เหตุใดในพระเยซูจึงมีความหวังซึ่งอยู่ในการช่วยให้รอด นั่นก็เพราะว่าพระนามพระเยซูแปลว่าพระผู้ช่วยให้รอดหรือพระยะโฮวาผู้ช่วยให้รอด ในพระคัมภีร์หนังสือโยฮันบทที่สี่ข้อสี่สิบสองกล่าวว่า บัดนี้เราได้เชื่อเพราะเราได้ยินเอง และเรารู้ว่าท่านองค์นี้แหละเป็นพระผู้ช่วยมนุษย์โลกให้รอดอย่างแท้จริง และในหนังสือกิจการบทที่สี่ข้อสิบสองยังกล่าวว่า นอกจากพระองค์แล้วไม่มีความรอดในผู้อื่นเลย เพราะว่าไม่ได้ประทานนามอื่นที่จะช่วยเราให้รอดได้ในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า ในวันนี้หากเพื่อนมิตรที่รักต้องการที่จะถูกช่วยให้รอดจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกทุกวันนี้ ซึ่งเกิดขึ้นกับท่าน เพียงแค่ท่านต้อนรับพระองค์เข้าสู่ภายในท่าน โดยการร้องเรียกพระนามนี้ว่า โอ้ พระเยซู โอ้ พระเยซู โอ้ พระเยซู ขอเพียงพระองค์ทรงกลายเป็นความรอดให้กับข้าพเจ้าในวันนี้ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้าที่แท้จริง อาเมน หากท่านได้มีความเชื่อในกิตติคุณของพระเจ้า และอธิษฐานตามอย่างนี้ ท่านสามารถติดตามเพจกิตติคุณของพระเจ้า หรืออินบ็อกซ์สอบถามเพิ่มเติมจากเราได้ที่เพจกิตติคุณของพระเจ้า เรายินดีที่จะช่วยเหลือให้ท่านได้พบกับความหวังซึ่งอยู่ในความรอดของพระเจ้าได้อย่างแท้จริง